ตอนแรกเขาก็เห็นว่าขั้นสันเลยเนาะ
สวัสดีครับผม
ผมก็จะข้างหลัง
มาหัว
เออ
มันก็เหลือ
เถียงกันแล้วพี่น้อง
ก็ว่าขั้นทันเลยสามสามขั้น
มาดูนะครับผม
มันก็เหลือตัวตัดนี่ดี
โอ้ยบ่บ่แล้ว
กำลังบอกคนละอย่างไงวะ
แพ้แพ้การพนันมันมักบ่แบบนี้ตัว
อ๋อเจ้าเข้าใจคือข่อยมาเอาตอนคืนที่แรกอะ
เออเข้าใจว่าขั้นกลางอะเลยไม่ได้ขั้นไม่ได้เอาขั้นขอบ
ขั้นกลาง ขั้นกลางขั้นเออบ่ได้แบบอ้อมมานะ
แต่ขั้นขอบกันดีเด้เหลือเป็นตั้งอยู่เนาะ
ตอนแรกว่าเดียเล็กทักเนาะ
เอาโมฆะโมฆะท่านบ่เอา
เล็กทัก เอาไปรอดพระนาแล้วสนะ
สรุปสรุปให้สนายสิ
เราสนะเราสนะ
อ๋อ
ลูกชนะ
เออ
ยอมมันบ่
เดี๋ยว เห็นของรางวัลละน้อมรอด
อ๋อ
ขยับมึงรู้
แสดงว่าคันมีแนวปิดปากนี่ยอมอย่างเดียว
อย่ามึงรู้พูดละแค่มึงนอน
อันนี้ก็ขึ้นโครงนะครับผม
ฮู้บ่นุเขาพนันหยังกันน่ะ
บ่จักแล้ว
อ่าคลิปหลายเด้อครับ
มึงจะฮู้อยู่บ่
พนันยัง
พนันแต่กันชนะกันได้แซลมอน
จ้าคลิปหลาย
โอ้
โอ
แซล้มอนเป็นประกันยังวะ
ย
อู้
โอ้ย
เจ้า
ไอ้ยังมาผมยอมแพ้ยังมา
คลิปหลาย
เออ
อุ้ยคลิปหลาย
จิตจิตนาน่ะเอาไปเลย
อืม
ยี่สิบใครอยู่นะคลิปหลาย อันเด้อพี่เจ้า
เป็นเว้าเล่นกันนะครับเว้าหยอกกันนะครับผมสีสันนะครับ
พี่ไส้เป็นกรรมการยังวะ
อ้าวมันเกี่ยวขวาย
พี่ไส้เป็นกรรมการคือพี่ไส้นี่ร้อยโตเลยนะ
ปาด
อ๋อ
มาตามข่อยอีกบาทเดี๋ยวยกไปข่อยอีกเด้
ผู้ใดชนะนี่พี่ไส้ร้อยโตเลย
พูน โอ้งานนี่ข่อยคักเนาะ
จังใดก็ปล่อยอยู่แล้ว
ผู้อื่นอะไรอย่างเด้อลูกเราไปมั่วลงกันนะ ไปย่านยังไงย่านป่า ไปเล่นบ่ได้เด้อ เอาลูกกับซุปเปอร์จิกมุมก่อน
ดูไงตัวนั้นน่ะ
เพิ่นจิกแล้ว
บอกว่ามันมันจิกมุมหลัง
แล้วคือบ่จิกล่ะเพราะงั้นนั่นก็เลย
ก็นั่นแหละ
เอาเพิ่นเฮ็ด
มุมบนมุมล่าง
เพิ่นเฮ็ดเจ็ดปลาเสื่อมให้เบิ่งน่ะ อิหยังหัวหยังน้ำ
หมู่บ้านนุ่งก็มาเบิ่ง
เป็นหยัง
เพิ่นเชื่อมเพิ่นโชว์เก็บก่อนเลย
อ๋อ
บ่ได้ถือห้อยต่อเลย
มัน มันพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วมันห้อยต่ออยู่
บ่ถือก่อนห้อยต่อ
เอาพริกพริก
เออเบิ่งหมู่บ้านนี่
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
โชว์ห้อยโชว์ห้อยเชื่อมก่อน
อืม
เสียงยังมันแรงหน้ากากมันบ่เห็นเนาะมืด
โซลายซื่อ
เออตัวลายมันห้อยต่อแล้วบ่ถึง
โชว์ได้คือ พอถึงก่อนห้อยต่อบัดนี้จักมันสิอยู่จังไดบัด
เล็บแห้งบ่ได้เนี่ยเสียของรางวัลน่ะนะ
บ่แม่น
เสียดายปะนั่นบ่ได้นี่
บ่แม่นครับพยายามให้มันตรงซื่อ
ก็ต้องธรรมดานะ
ๆโอ้ยเหลื่อมตาไป
ว่าไปหาเอางามมึงจะได้ดอก
ขยับเล็กนะ
อยู่ใกล้เนาะ
บรูบสีแล้วดิ
ไป ไปมีลายอีฟ้าเอาบ่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
เอาบ่อะไรอีฟ้าน่ะ
บ่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาบอลไล่โนดอุดมนะ
เฮา เฮานี่โชคดีเด้
ว่าผมไม่อยากเล่นน้ำลุงหรอก
ฮะ
อยากเล่นน้ำลุงหรอก
เอาบอโนดอุดมนะเอาอยู่บ่คนนี้ไล่โนดอุดมอยู่นะ
เอาอยู่ครับน้องอุดม
เฮานี่โชคดีอย่างหนึ่งอย่างหน่อยๆเฮาได้กระทบไหล หนึ่งในสามลุงอยู่
สามลูกคนดัง
อย่างน้อยๆเราได้กระทบไหลหนึ่งในสามลุงอยู่
สามลูกคนดังยุคเจนวาย
เออ ยุคไหนนะ
เอ เจนอะไรนะ เจนอะไรนะครับบอกเจนเจนโซหรือเจนอะไรนะ แกน โน้ตโน้ตว่าลุงพลเจนอะไรนะ
ต้องถามพี่เจนไหน
เออเจนวาย
เอออย่างน้อยๆเราก็ยังได้ได้กระทบไหลหนึ่งในสามลุง
โน้มันมาแตกว่ะครับนี่แต่ว่า ตอนนี้กินตัวนี้มันมาแตกบ่
ว่าละ
บ่แตกหรอกมั้ง
มันตรงนี้ได้สำคัญเวลาเราหลอกขนอกนะ
บ่แตกบ่แตกเดี๋ยวมันก็ขีดหาย
ใช่มันมีรอยร้าวบ่ซั่น
มันบ่ได้กินสนิมบ่ได้กินพี่ดิ
ได้ได้
มันได้อยู่โอ้ยมันขึ้นอยู่ซะนี่มันซื่อเว้ย
เออ
อ๋อ
ได้อยู่
เพราะว่า ย่ามันหลุดนะไม่ได้หรอก
คันมันแตกนะเออจังว่าไปอย่าง
ฮัน
มันมีบ่คันมันมีรอยร้าว
สำคัญในตัวนี้บอกตรงเลย ใบตัดก็จะก็มาใส่ขอบนี่ได้ เอาอีกนะแผ่นประกบนี่มันบริษัทไหนเท่าไหน มันแห้งตัวน้ำล็อกตัวนั้นเหรอ ลองเบิ้ง
มันบ่มีรอยร้าวบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าไก่ติด
เจ้าคนตัดประจำได้เจ้าต้องหูจักได้
ก็ แต่ว่าไก่ซิดดอกเราเป็นคนตัดนะ
มันแตกเลย
ใส่
บอบอมันอันนั้นได้ไห้น
โอ ยมันนั่นซื่อๆมันบ่ได้ร้าว
นี่ไม่ได้ไม่ได้
โอ้แต่ละเว้าไปเนาะ
พูดถึงว่าถ้าสนิมกินเยอะนะใช้ไม่ได้ อันนี้ได้อยู่
มันตากแดดตากฝนกันเนาะ
อ่ะครับ
เออ หาเห็ดไปเลย ปลุดปุ๊ดไปข้างหลังเด้อซั่น วอด
ยังก็ เห็นแต่ปากพะงาบพะงาบอยู่
ระวังนะปูเอ้ย
แล้วแป๊บนึง เอาเครื่องเครื่อง โอ้ อะไรเนี่ย เป็นไปครับผม วัดดัง คนมาล่าครับ มาปีได้นะ ยังเองผมจะนั่งเองก่อน ลุง ลืม ลืม ลืมหาของเจ็ดเส้น เลยลืมหาของสามเส้นเลย เรื่องไหน
ฟ้าก็มืดมาอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะเมื่อกี้ก็แดดนะคะ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้ม แล้วก็ถือกล้องให้บ่าวนุนะบ่าวนุขึ้นไปจับเหล็กช่วยแอดชัยข้างบนนะคะ ก็จะขึ้นไปเชื่อมหลังคาเหล็กนะคะ ลุงยังตัดเหล็กอยู่
ลืมตัวไหนลืมตัดออกสามเส้น
ฮะ
ต้องมาแปะก่อนวะ เจ้าต้องข้ามข้างในเด้ แม่นบ่
รอให้คลิปไอ้นูรอ
มันต้องสามเส้นตัดออกสาม
ให้คลิปไอ้นูหน่อยให้คลิปหน่อยเป็นข่าวดังอะนะ
อืม
เฮ็ดคลิปเลยอนุนุอนุพงษ์อะนะ เป็นข่าวดังอยู่นะเฮ็ดดู
แล้วจึงรีบบอกไปยัง
ค่อยเอาหินเจียตัดออกก่อน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
นุอนุพงษ์อะนะ
บ่าวนุอนุพงศ์ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ข่าวดังในโลก ข่าวดังทั่วโลกอยู่นะ
ต้นนั้น
เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ ตั้งบาร์
จริงชื่อ